มาค่ะทุกคนค่ะมากินนะคะส้มตำกุ้งแล้วก็สลัดนะคะเนี่ย กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงไปนำกันเลยนะคะเนี่ย มาเด้อเบรกินข้าว มากินนำกันค่ะข้าวเที่ยงด้วยกันเลยค่ะ ส่วนหลายจะเป็นยังสินะคะอยู่ เมืองนอกข้าวเช้าข้าวเที่ยงนำกันเลย มักกินกุ้งกินกุ้งค่ะแต่ว่าขี้คร้านแกะกุ้ง ซื้อผักสลัดแบบนี้มาเลยค่ะ มื้อเช้าฝนตก ตอนนี้แดดออกแล้วค่ะทุกคนค่ะ แดดออกตัวลมแห้งๆค่ะ รสเผ็ดดีค่ะค่ะ เป็นคนที่มักกินกับข้าวแบบว่า รสจัดๆไปค่ะ เผ็ดเป็นได้ก็กิน มักไผมักมันนะคะเนาะ ผู้ใดกินแบบใดก็ได้คือกันเบิดนะคะแต่ว่าขอแต่เฮาแซ่บก็พอ ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวคลิปสิยาวเกินไปแล้วค่ะ คลิปหน้าว่ากันใหม่คลิปนี้ไปนะคะ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ในนั้นมาด้วยค่ะ เป็นกำลังใจกัน